ก่อนที่จะไปดูคลิปกันน้องๆคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมหน่อยว่าเก็บเหรียญขาวได้กี่เหรียญแล้วคะน้องๆอยากได้ปีกแบบพี่แป้งชมเมื่อกี้นะคะน้องๆจะต้องทำเหรียญขาวนะคะเพิ่มอีก4เหรียญนั่นเองนะคะต่อจาก3เหรียญครั้งที่แล้วนั่นเองค่ะและ map แรกนะที่แป้งชมจะพาน้องๆไปเล่นนั่นก็คือ
ฮะ ค่ะ
map นี้เลยบอกเลยว่าน้องๆควรที่จะมีเพื่อนเข้าไปเล่นด้วยนะคะเพราะมันจะต้องใช้ความสามัคคีนั่นเองแน่นอนว่าหากน้องๆจะมาทำเหรียญ mega นะคะใน map นี้น้องๆจะต้องทำเหรียญสีฟ้าก่อนนะคะอย่างแรกเลยให้น้องๆกับเพื่อนเนี่ยเข้าประตูสีฟ้าตรงนี้มาได้เลยค่ะและเมื่อน้องๆ
ค่ะ
warp มาแล้วนะคะให้น้องกดรูปโลกด้านซ้ายมือนะคะจากนั้นเลื่อนนะคะมาที่ checkpoint ที่สุดท้ายนะคะนั่นก็คือ 31 นั่นเองให้น้องๆทำการกด go ได้เลยค่ะแล้วเขาจะ warp มาน้องๆที่ checkpoint สุดท้ายที่น้องๆได้เหรียญสีฟ้านั่นเองนะคะอย่างที่แป้งชมบอกต้องทำเหรียญสีฟ้าก่อนถึงจะสามารถทำเหรียญสีขาวได้และน้องๆเนี่ยต้องทำการจับคู่กับเพื่อนเหมือนเดิมเลยค่ะให้หันหลังนะคะแล้วก็โดดลงมาด้านล่างอย่ากระโดดลงไปสุดนะคะไม่งั้นตายนะคะค่อยๆกระโดดตามพี่แป้งชมมานะคะน้องๆไม่งั้นเนี่ยหากน้องๆตายเนี่ยน้องๆก็ต้องกดขึ้นไปใหม่เหมือนเดิมนะคะเพราะน้องโดดลงมาประมาณตรงนี้น้องจะเจอกับประตูสีฟ้าที่จะ warp น้องๆเข้ามาทำภารกิจนั่นเองซึ่งตัวพี่เนี่ยคงไม่ต้องสอนน้องๆนะคะว่ามันต้องเล่นยังไงเพราะน้องๆน่าจะเข้าใจอยู่แล้วเพราะรูป map ของการเล่น map แบบนี้เนี่ยมันมีหลาย map มากๆเลยให้เป็นน้องๆจับคู่นะคะแล้วก็ดูว่าให้เพื่อนฝั่งไหนเหยียบปุ่มนะคะดูว่าน้องๆเนี่ยเป็นสีแดงหรือเป็นสีน้ำเงินหากเป็นสีน้ำเงินก็ต้องเหยียบก่อนหรือเหยียบที่หลังน้องๆสามารถเข้าไปดูเองได้นะคะจากนั้นเมื่อมีกากบาทแบบนี้น้องๆอย่าไปเหยียบโดนกากบาทนะคะน้องๆให้เพื่อนเปิดประตูก่อนแล้วน้องค่อยเดินผ่านไปแล้วน้องก็เหยียบปุ่มแล้วให้เพื่อนน้องๆเนี่ยสามารถเดินผ่านไปได้ซึ่งแบบนี้เนี่ยมันเล่นไม่ยากค่ะน้องๆมันก็เล่นเพลินๆซึ่งพี่แป้งชมเนี่ยใช้เวลาเล่นประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะกับ
เลย
map แบบนี้แอบตายบ่อยด้วยนะคะน้องๆน่าจะชิลกว่าพี่แป้งชมนะคะน่าจะเซียนกันแล้วน่าจะเล่นผ่านกันได้ง่ายๆค่ะดูจากคลิปพี่แป้งชมก็ได้นะพี่แป้งชมก็ตัดให้น้องๆดูนะคะพอมาถึงลานกว้างๆตรงนี้แล้วนะให้น้องๆเนี่ยตามหาคันโยกทั่ว map นะซึ่งมันจะมีหลายอันมากๆเลยซึ่งตัวอย่างเนี่ยพี่แป้งชมให้น้องๆดูอยู่แล้วนะคะว่าคันโยกเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนบ้างนะคะน้องๆก็เดินไปโยกคันโยกนะเพราะเราเนี่ยจะต้องโยกคันโยกเพื่อทำการเปิดประตูนั่นเองซึ่งแป้งชมก็ลืมไปแล้วเหมือนกันว่ามันมีกี่คันโยกนะน้องๆดูตามภาพของพี่แป้งชมก็ได้นะคะว่าคันโยกเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนั่นเองค่ะน้องๆและตรงนี้นะคะก็จะมีอีกอันนึงค่ะโยกคันโยกเสร็จแล้วให้น้องเดินมาตรงน้ำตกนะคะแล้วก็โดดขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะแป้งกระโดดยากนิดนึงนะคะจากนั้นก็เดินตามทางขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆได้เลยนะคะน้องจะเจอกับไอสระน้ำด้านบนนะไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะคะจากนั้นเนี่ยให้น้องเนี่ยทำการกดปุ่มนะคะแล้วให้คนสีแดงเนี่ยขึ้นบันไดขึ้นไปนะคะน้องแล้วก็ทำการเล่น obby เหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรแล้วนะคะเพราะมันใกล้จะจบแล้วเหมือนกันนะคะอย่างที่แป้งชมบอกว่าเล่นประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะน้องแนะนำว่าเอาเพื่อนเก่งๆเซียนๆมาเล่นนะเพราะหากไปเล่นกับไอ้หลังเนี่ยไอ้หลังมันชอบเกรียนนะบางทีมันก็ไม่ค่อยตั้งใจเล่นกับเราสักเท่าไหร่น้องเข้ามาในถ้ำตรงนี้นะคะน้องหินกลิ้งเนี่ยก็จะกลิ้งตามเรานะคะน้องน้องโดนหินกลิ้งทับใส่น้องก็ต้องเริ่มใหม่นะคะตรงจุด
เมื่อ ฮะ
checkpoint ล่าสุดที่น้องเนี่ยมานั่นเองเมื่อน้องเนี่ยผ่านเจ้าหินกลิ้งมาปั๊บน้องๆก็จะได้เหรียญนะคะโทเค็นสีขาวที่เป็นเหรียญ
เช็ค
mega นี้เลยค่ะมาเรามาต่อกันแบบที่2นะคะน้องๆคือแบบนี้นั่นเองค่ะที่น้องกด play แล้วเข้าตามพี่แป้งชมมาได้เลยค่ะเราจะไปยิงปืนกันนั่นเองซึ่งอย่างพี่แป้งชมบอกนะคะน้องๆจะต้องผ่านเหรียญฟ้าในแบบนี้ก่อนนะคะแล้วน้องเนี่ยมาคุยกับเจ้าไก่นะคะน้องกด goodbye นะคะ จากนั้นเนี่ยให้น้องๆเนี่ยเดินมาด้านหลังตรง shooting range ตรงนี้นะคะให้เดินเข้าไปได้เลยนะคะ จากนั้นให้น้องๆเนี่ยเลือกปืนตามพี่แป้งชมนะคะเพราะมันง่ายที่สุดแล้วนะคะ จะใช้ปืนอื่นก็ได้แล้วแต่น้องๆแต่พี่แป้งชมแนะนำว่าให้เลือกตามพี่ดีกว่า จากนั้นให้น้องนะคะทำการยิงเป้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ด้านซ้ายมือเนี่ยมันเป็น quest ที่ไม่ต้องสนใจมันนะคะ ไม่เกี่ยวกับภารกิจ The Hunt นั่นเองนะคะ เมื่อน้องเนี่ยทำการยิงโปรดกรุณานะคะ เปิดเสียงในเกมด้วยนะคะน้องๆเพราะว่ามันจะมีเสียงเหมือนเสียงประตูเปิดนะคะเมื่อน้องๆเนี่ยได้ยินเสียงประตูให้น้องวิ่งมาแล้วหาประตูตรงนี้แล้วเข้ามาข้างในนะคะ เข้ามาปั๊บแล้วให้น้องเนี่ยทำการนะคะออกจากห้องนี้ไปนะคะ แล้วไปประตูดำที่เขียนว่า left ตรงนี้นะคะ เราจะออกไปนะน้องๆเพื่อไปทำ quest ต่อไปนั่นเองจากนั้นให้น้องเนี่ยมาคุยกับอีไก่อีกรอบนึงแล้วกดปุ่มสีเขียวแล้วกดจุดๆๆนะคะ แล้วก็กด I am in นะคะกดปุ่มสีเขียวแบบนี้ไปเรื่อยๆน้องๆจะได้ quest มา คือการที่น้องๆเนี่ยจะต้องไปเก็บของทั้งหมด 15 ชิ้นนะคะคือการที่น้องจะต้องไปเล่น 3v3 นั่นเองค่ะ ซึ่งน้องสามารถกด play ได้เลยนะคะหากน้องไม่มีเพื่อนมันจะสุ่มทีมมาให้กับน้องๆนะคะ ต้องไปเล่น 3v3 นั่นเอง ซึ่งภารกิจคือการให้น้องเนี่ยต้องฆ่าคนนะคะ เมื่อน้องๆฆ่าเสร็จเนี่ยให้น้องๆเนี่ยรีบวิ่งไปที่คนที่ตายนะคะ แล้วไปเก็บของทองทองที่ตัวศพนั่นเองค่ะ ซึ่งเรานะคะจะต้องเก็บอีทองทองอันนี้นะคะน้องๆทั้งหมด 15 อันนั่นเอง หากเกมมันจบก่อนก็ไม่เป็นไรนะคะน้องๆเข้ามาเล่นหลายๆตาก็ได้นะคะ จนกว่าอีด้านซ้ายมือของน้องๆเนี่ยจะครบ 15 อันนั่นเองตัวพี่เนี่ยพี่เล่นไปประมาณ 3 รอบนะคะ ซึ่งบางทีก็เจอคนที่เก่งมาก บางทีก็เจอคนที่มันเกรียนมากอะไรแบบนี้นะคะ เมื่อน้องเก็บครบ 15 อันแล้วเนี่ยให้น้องๆเนี่ยออกมาได้เลยนะคะ ไม่ต้องเล่นต่อก็ได้นะจากนั้นเนี่ยให้น้องๆเนี่ยมาคุยกับอีไก่เหมือนเดิมนั่นเองกดปุ่มสีเขียวไปเรื่อยๆนะคะพอมันมี2
นะคะ แล้ว
choice ให้น้องเลือกให้น้องๆเลือกอันที่2นะคะเมื่อน้องๆเนี่ยเข้ามาปั๊บนะคะให้น้องเนี่ยเลือกปืนตามพี่แป้งชมนะคะเพราะมันจะง่ายที่สุดเพราะเราเนี่ยจะต้องทำการยิงบอสจนกว่าเลือดมันจะหมดนั่นเองค่ะน้องๆซึ่งพี่แป้งชมแนะนำว่าให้ใช้ปืนเดียวกับพี่นะคะเพราะว่าบอสมันตายง่ายสุดแล้วนะคะหลอดเลือดมันแป๊บเดียวค่ะน้องๆน้องๆตายก็แค่เข้ามายิงใหม่จนกว่าเลือดบอสจะหมดนะคะเพราะน้องๆยิงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนบอสเนี่ยมันเลือดหมดแล้วมันตายแล้วนะคะน้อง
และ หาก
mission ก็จะ complete แบบนี้นั่นเองนะคะให้น้องๆเนี่ยทำการนะคะกดออกนะคะปุ่มขวาด้านล่างแล้วน้องๆเนี่ยกลับมานะคะแล้วคุยกับอีไก่เหมือนเดิมไม่จะคุยอะไรกับมันนักหนานะคะจากนั้นกดปุ่มสีเขียวนะคะ แล้วน้องๆเนี่ยก็จะได้เหรียญตาจาก map แบบนี้เลย และตอนเย็นวันนี้นะคะเดี๋ยวพี่แป้งชมจะลงอีก2 map นะคะเพื่อให้น้องเนี่ยเสร็จภารกิจครบ4เหรียญนะคะเพื่อมาปลดล็อกปีกนั่นเองรอติดตามคลิปหน้าได้เลยค่ะ